ครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำเครื่องยนต์เบนซิน ก็จะมีทั้ง 2 รุ่นนะครับของ KOK ก็จะมีรุ่น 7 แรง 212 cc และ 16 แรง 420 cc นะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่าเครื่องแน่นแค่ไหนนะครับ ส่วนเครื่องตัวใหญ่ 16 แรง แกนเพลาด้านหลังก็จะอยู่ที่ 25 มิล 1 นิ้วนะครับ และเครื่องยนต์ขนาด 7 แรง แกนเพลาก็จะ 19 มิลนะครับ ส่วนท่อก็จะเป็นท่อแต่งสำหรับเครื่องเรือนะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เปิดโช้คเร่งเครื่องนิดนึง แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ ต่อไปมาดูเครื่อง 7 แรงนะครับ โช้คก่อนเหมือนกันนะครับ เร่งนิดนึง เปิดสวิตช์สตาร์ทเหมาะสำหรับไปทำเครื่องเรือหรือทำรถอเนกประสงค์รถโกคาร์ทรถตัดหญ้าต่างๆนะครับ เครื่องยนต์กำลังเต็ม ประสิทธิภาพสูง KOK รับประกัน 1 ปีนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเอกเกษตรให้ด้วยนะครับ